พอดีว่ามาเจอทาโกยากิเราต้องลองนะคะ คือแบบ เป็นสีเงินเลยทุกคน มันไม่ใช่สีมุกขาวๆนะ ฮัลโหล สะใภ้ฮ่องกงหนีเที่ยว โจซานเลโหตายก้าโห โอ้วันนี้ก็เปิดช่องด้วยภาษาฮ่องกงนะคะวันนี้ <laughs> ก็วันนี้นะคะนันจะพาหนีเที่ยวมาที่ประเทศญี่ปุ่น เรามาที่โอกินาวา โอกินาวานะคะก็เป็นทะเลนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บนรถบัสนะคะกำลังจะไปเอารถนะคะทริปนี้เราเช่ารถนะคะ เราเที่ยวที่โอกินาวา5 วัน 4 คืน 2 โรงแรมเหมือนเดิมนะคะ ก็รอบนี้นะคะ เราจะเที่ยวเป็นแบบว่าชิลๆนะคะ ก็เน้นกินด้วยมาประเทศญี่ปุ่นเนาะต้องเน้นกินเนาะไม่กินไม่ได้เนาะเพราะว่าอาหารเขานะคะ อร่อยหลายอย่างเลย ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่รถบัสนะคะของบริษัทเช่ารถที่นำเราจากสนามบินนะคะ ไปที่บริษัทเช่ารถนะคะ ก็ตอนนี้นะคะรอคนอื่นอยู่นะคะ ก็ถ้า ครบคนเขาก็คงน่าจะพาไปเอารถเลยนะคะ โอเคก็เดี๋ยวไปเช่ารถกันนะคะ ได้รถแล้วค่ะทุกคนนี่รถเราสีฟ้าน่ารัก สิ่งแรกที่มาถึงญี่ปุ่นนะคะ เราก็มาทำอะไรคะ มากิน <laughs> มา bye bye มากินนะคะ ก็ร้านนี้นะ ไม่ได้มีข้อมูลก่อนจะมาเลยนะคะ คือชื่อร้านก็ซ่า ก็คือแบบร้านน่ารักมาก แล้วก็มีงานศิลปะขายด้วยนะคะ ร้านนี้ขายอาหารทงคัตสึนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันว่าอร่อยหรือเปล่า What do you order?
Pork chop sandwich.
Pork chop sandwich. This one? Wow, this one look nice.
Yeah, look very nice. I try first.
โอเคงับ กินหน่อย
ร้อนนะ
ไม่เป็นไร
ร้อนนะ ร้อนนะ
คือร้านเนี้ย มันเป็นทางที่จะไปโรงแรมใช่ไหมแล้วคุณเคนเขาก็search search แล้วก็ดูรีวิว รีวิวอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะ ก็คือบอกว่าดีแล้วก็คนเงียบ คือแบบว่าวิวก็สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกร้านนี้นะคะแต่ว่าอร่อยจริง แล้วก็อาหารได้เร็วมากเลยนะ We just wait about for 5 minutes เนาะ อือฮึ มีผักเคียง ของคุณเคนก็จะเป็นขนมปังทงคัตสึ เป็นแซนด์วิช ใช่ไหมหรือว่าแซนด์วิชทงคัตสึ ก็จากร้านนี้นะคะ ไปเกาะช้างไปเกาะที่เป็นรูปช้าง 20 นาที โอเค เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราก็ไปที่เกาะกันเลยนะคะ ก็เหมือนเป็น park นี่ใกล้ๆทะเล แล้วคือแบบนัก ท่องเที่ยวต่างชาติก็ มาดู หินรูปช้างกันนะคะ ข้างทางก็มีต้นไม้ อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งที่นะคะ ถ้ามาที่โอกินาวานะคะ ก็คือต้องมาดูหินรูปช้าง อ๋อ คุณเคนก็เลยพามา แล้วก็คือตั๋วที่เราซื้อนะคะ ค่าเข้าอ่ะเราก็สามารถเอาไปแลกเครื่องดื่มได้ด้วยนะคะ Whatever เหรอ ไหน Open Here this side อะไร
Oh no,
มานั่งกินผลไม้ ไหน อันนี้แหละ สับปะรด
อะไรไหม
ชื่นใจ อันนี้มันไม่ค่อยหวานอ่ะ มันไม่ค่อยมีแบบ รสชาติสับปะรดแบบเด่นเหมือนบ้านเราอ่ะ แต่ก็แบบ อร่อยนะ ชื่นใจ เนาะ ชื่นใจเนาะ but not too sweet อ๋อ <sighs> After this where we go?
Check in.
ก็หลังจากตรงนี้นะคะ เราก็จะไปเช็คอินกันต่อ เช็คอินที่โรงแรม เดี๋ยวจะพาไปดูโรงแรมนะคะว่าอยู่ใกล้ทะเลสวยขนาดไหนนะคะ เหมาะสมกับราคาหรือเปล่าเนาะ โอเค let's go hotel ก็
What are you doing?
<laughs> พอดีเห็นนะคะ คุณเคนเห็น one
Oh, one. One, yeah.
อ่ะฮะ Thank you พอดีคุณเคนเห็นว่ามีแกะหอย มุก ก็คือถ้าแกะอย่างเดียวเอาหอยมุกกลับบ้านก็คือ 1,000 เยน แต่ว่าถ้าทำ accessory ด้วยก็เพิ่ม 2,500 เยนเป็น 3,500 เยนนะคะ แต่เรามาดูกันเนาะโอเค Wondering you choose for me you are lucky.
You too.
โอเคโอเค this okay.
Really?
โอเค
Okay.
<laughs>
คือแบบ เป็นสีเงินเลยทุกคน มันไม่ใช่สีมุกขาวๆนะ Thank you.
หลังจาก room tour เสร็จใช่ไหม เราก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ จะไปสระว่ายน้ำเพราะว่าสระว่ายน้ำที่เนี่ยปิด5โมงแล้วคือตอนนี้3โมงครึ่งแล้ว เรามีเวลาไม่มากนะคะ เราก็เลยจะรีบไปที่สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำคือ จะ face จะอยู่ฝั่งทะเลเลยสวยมากๆ แต่ว่าจะอยู่ชั้น2ห้องที่นันพักจะอยู่ห้องชั้น7นะคะ ก็เดี๋ยวรอไปสระว่ายน้ำ <laughs> ทะเลสวยมาก โอเค เราจะได้ลงเล่นน้ำทะเลจริงๆแล้วนะคะ ทุกคนมาทะเลก็จะได้ลงเล่นน้ำทะเลแล้วนะคะ รอบนี้ ก็เสร็จจากตรงนี้เราจะไปอเมริกันทาวน์นะคะ ไปหาเดินเล่นกินข้าวถ่ายรูปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอไป เปลี่ยนชุดเสื้อผ้าก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปอเมริกันทาวน์กัน ถึงอเมริกันทาวน์แล้ว ก็ที่จอดรถ จอดไม่ต้องเสียเงินเลย ก็คือหาที่จอดได้เลยนะคะ ที่จอดรถเยอะมากใหญ่มากนะคะ ก็ตอนนี้ถึงอเมริกันทาวน์แล้วนี่ ที่เนี้ยทำไมถึงเรียกว่าอเมริกันทาวน์เพราะว่าตรงเนี้ยอยู่ใกล้ๆกับอเมริกัน ทหารอยู่อะค่ะ เขาชอบมาแถวๆนี้กันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่ฝึกค่ายอยู่ตรงนี้ เขาก็เลยเรียก อเมริกันทาวน์นะคะ โอเค ก็คือไม่มีร้าน ก็คือเหมือนเดินเจออะไรแล้วก็ กินอันนั้นนั่นแหละใช่ไหม We not find the restaurant, we just walk and what we want to eat and we just eat ใช่ไหม เลยก็คือ หาร้านกินร้านไหนก็ได้ แต่ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าข้างในมีอะไรประมาณไหนบ้างเนาะแบบแต่ว่าน่าเดินมากๆเลยน่าเดินแล้วก็น่าถ่ายรูปมากๆเลย เราได้ร้านกินข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Red Lobster นะคะ แล้วก็ข้างล่างอ่ะมีร้านอาหารไทยด้วย เปิดคือเดินผ่านแล้วก็คือแบบได้ยินเสียงเพลงไทยเลย แต่ว่าเราไม่ได้เลือกกินอาหารไทยนะคะ อเมริกันทาวน์เราก็เลยเรียกกินอาหารแบบออกแนวอเมริกันอเมริกันนิดนึงก็เป็น lobster นะคะ ก็มี recommend มาบอกว่าโอเค อร่อย แล้วก็เคยมีที่ฮ่องกงด้วยนะคะร้านเนี้ยแต่ว่าปิดไปแล้วเรียบร้อย โอเค แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเยอะไปหรือเปล่า lobster สดมากเลย คือเขาเลี้ยงไว้ ในตู้อ่ะ หิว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 น้ำลายไหล ใหญ่มาก แต่ว่าพอเดินมาสุดตรงนี้ก็เหมือนไม่ค่อยมีอะไรแล้ว ก็เดี๋ยวเราเดินกลับนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบของฝากเสื้อพวงกุญแจ แล้วก็ของกินอะไรพวกนี้นะคะ มีร้านเหล้าด้วย มีร้านเหล้า
Buy.
โอเค เจอพอดีเลย This one ใช่ไหม
This one is fruit beer,
อ่า อ่า
pineapple beer.
โอเค
It's not a normal beer.
Which one have to try?
Don't know. I think pineapple 啦嘛。
Pineapple ใช่ไหมโอเค try เบียร์
Take 啦，you take 啦。
เบียร์สับปะรด This one นี่ Just now we buy how much?
Similar price.
อ๋อ similar price
But we buy XXL here, no. We buy XXXL here, only XL.
อ๋อ อ๋อ ซื้อเสื้อให้พ่อก่อนดีกว่า เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเบียร์ที่มีแค่ที่โอกินาวา ก็เลยอยากซื้อเสื้อไปฝากเพราะว่าพ่อแกชอบเสื้อแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เสื้อแบบ ฉันรักภูเก็ต ฉันรักกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
Oh, this one's beautiful.
Which one เหรอ อันนี้เหรอ Buy for my father ไหม but this one XL อ่ะ my father wear L อันนี้ M หา L ให้พ่อก่อน M หา เอ้ย หา L นี่ ได้เสื้อให้พ่อแล้วนะคะ 2,400 เยน ก็ตกประมาณ 400 กว่าบาท 500 Thank you โอเค ก็จากนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วฉะนั้นเดี๋ยวก็ไปเจอกันพรุ่งนี้เลยนะคะ พรุ่งนี้เรามีจองอาหารร้านตึกเก่าหนึ่งเปิดมาแล้ว 100 ปี แล้วก็มีไปอควาเรียมด้วยนะคะ ไปดูปลานะคะ โอเค แล้วก็ โอเค see you tomorrow. Good night, darling. Say good night. Good night. โจซัน Good morning วันที่2นะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ ญี่ปุ่นเป็นอาหารเช้านะคะ ของที่โรงแรมฟรีนะคะ ก็คือโรงแรมอ่ะมีร้านอาหาร2ร้าน ก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ กับบุฟเฟ่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปลองไปกินบุฟเฟ่กัน โอกินาว่าเนี่ยก็จะมีอควาเรียมปลาด้วยนะคะ เป็นตู้ปลาใหญ่ๆใหญ่ๆมากเลย ก็หลังจากเรากินข้าวเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอควาเรียมกัน ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ฟรุตแลนด์นะคะ เป็น เหมือนสวนสนุกมีข้างในก็มี fruit มีผลไม้แล้วก็มีสัตว์นะคะ ก็ซื้อตั๋วที่ Fun Park นะคะ ก็คือดาวน์โหลดแอปแล้วก็ซื้อเดี๋ยวดูราคานะคะว่าเท่าไหร่ผู้ใหญ่ 1,200 เยน เด็ก 600 เยนนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน คือเสียงข้างนอกอะเหมือนดิสนีย์แลนด์เลยอะ feel แบบอลังการงานสร้างมาก ก็คือที่เนี่ยเหมาะสำหรับแบบเด็กๆ พาเด็กๆมานะคะ เดินเล่นดูความรู้เกี่ยวกับเรื่องผลไม้อะไรเงี้ย ตอนแรกอะนะคิดว่าเป็นฟาร์มผลไม้ที่แบบเอ้ยมาเก็บผลไม้นั่งกินผลไม้โอเค แต่ว่าไม่ใช่นะคะ อันนี้มันเป็นฟาร์มแบบ ให้ความรู้เด็กๆเล่นเกมอะไรประมาณนี้โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะมารอกินโซบะ โซบะที่เปิดมาแล้วประมาณ 100 ปีนะคะ
So many people.
ใช่ คนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นว่าแบบแถวๆนี้มีอะไรน่าสนใจ โอ้อะไรอ่ะดูก่อนดูก่อน
Tofu.
โทฟุ red bean
Tofu? You want red bean or green bean?
Cannot mix หรอ
Cannot make so.
Then just red bean นะ red
Okay. Here.
ยังไม่ทันหายอิ่มเลยกินขนมหวานแล้วจ้า อะเราเฮียเรียกว่าอะไรนะไอลืมแล้ว
Tofu.
โมโตบุ แถวๆนี้เรียกว่าโมโตบุ ก็คือเป็นแบบ town เล็กๆ ก็ส่วนใหญ่คนมาก็จะมากินร้านอาหารอูด้งเมื่อกี้นะคะ เปิดมาประมาณ100 ปีแล้ว คือแบบคนมาเยอะมากต่อคิวเยอะมาก อูด้งก็คือน่ามาลองนะ แล้วหมูเขาตุ๋นได้แบบหวานมากอ่ะ เออ แล้วน้ำซุปก็อร่อย คือนั่นน่ะยกซดเลยเพราะว่าแบบรู้สึกแบบมันสดชื่นแบบ เอออร่อยอะไรอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเหมือนต่อไปเราจะไปอควาเรียมกัน ถึงอควาเรียมแล้ว ติดทะเลคือแบบ วิวสวยอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปดูปลาวาฬกันปลาวาฬใหญ่มาก อันนี้คือดูมาจากในรูปในอินเทอร์เน็ตนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าของจริงนะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องไปรอดูกันนะคะ ค่าตั๋วนะคะ 2,180 เยน นี่เข้ามาข้างในแล้ว ดีนะใส่เสื้อแขนยาวมาเพราะว่าข้างในหนาว ปลานี้มีปากเหมือนงูเลยอะแบบลิ้นอะใช้ลิ้น เอาอาหารออกมาแบบอุ้ย ไม่ใช่มาน้ำมันคืออะไรอะทุกคนเนี่ย ปลาเข็ม
Fish.
ปลาเข็มถ่ายรูปให้หน่อย ปลาเข็มปลาเข็มถ่ายรูปให้หน่อย ทุกคน lobster ยักษ์ ให้ดู lobster ยักษ์ คนเยอะเขาก็ถอยหลังถอยหลังเข้าไปในรู
沖縄には7種類の
เรามาถ่ายรูปฟรีกันนะคะ อันนี้คือถ่ายรูปฟรีแล้วก็ได้ปฏิทินฟรี แต่ว่าถ้าต้องการเป็นกรอบรูปก็คือเสียเงิน อันนี้ฟรี แต่ว่าอันนี้ 1,500 เห็นไหม ได้ไปแล้วนี่ฟรีจริงๆฟรีจริงๆ ไม่ต้องเสียตังค์ แต่ว่ามันก็จะมีอันใหญ่ที่เป็นฟิล์มนะคะ 1,500 ถึง 3,500 แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะ อ๋อ ข้างในนี้ก็คือมีซาวน่านะคะ มีร้านอาหาร แล้วก็มีสายควัน นู่น แล้วก็มีขึ้นข้างบนโอเค
Yeah, for you to relax.
เขามีให้นั่งชิลๆ คืออยู่ในป่าแบบ ในป่าเลย ในเขา ในเขาในป่า พอดีว่ามาเจอทาโกยากิ เราต้องลองนะคะ ว้าว จูฮอร้านลับอีกแล้วนะคะ อะไร
See the จิ้งจก
ถ้ามาตอนกลางวันน่าจะสวยมากๆแน่เลย ใช่ไหมที่รัก
อืม
I think if come at the daytime อ่ะ
อืม Beautiful.
ขนมเหรอ
อืม This one.
อร่อยอะไรยังไม่ได้กินเลย ฮะ อ๋อ this one sugar นุ้ย like this one the sugar
Mm.
กินเฉาก๊วยอ่ะ
Then you buy
โอเค need to buy now ไหม
Need to buy now, they close 8 o'clock.
อ๋อ โอเค ต้อง buy this one. This one need to buy.
Hmm?
This one.
Pineapple chocolate.
โอเค ยังไม่ทันได้กินเลยนะคะ ซื้อขนมก่อน <laughs> น่ากินมาก เขาบอกว่ามะระที่นี่นะ มันแตกต่างจากที่อื่น เราก็เลยอยากจะลองมะระนะคะ ว่ามันจะแตกต่างจากที่อื่นยังไง โอ้
What is that?
ไม่รู้ มีเหล้างูด้วยเหรอ อ๋อ thank you.